สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง ตัวเลขจริงทำขาสั่น ปี่กลองทางการเมืองร้องบรรเลงคึกคัก เหลือแค่ไม่กี่อึดใจ ทุกพรรคการเมืองได้ฤกษ์ยื่นใบสมัครสสเขตและสสบัญชีรายชื่ออย่างเป็นทางการ ในวันที่ 3 และ 4 เมษายนนี้ ไฮไลท์สำคัญที่ถูกจับตามองคือ บัญชีปาร์ตี้ลิสต์แต่ละค่าย ที่พอมองเห็นเค้าลาง ใครตีตาจองเก้าอี้สสบัญชีรายชื่อล่วงหน้า หรือแค่เป็นไม้ประดับประกอบพิธีกรรม ตามที่เห็นอาการดิ้นหนีตายของพวกรุ่นใหญ่ หลายพรรคต้องวิ่งขาขวิด ขยับตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่ safe zone ไม่ให้หล่นไปอยู่ลำดับอันตรายเสี่ยงวืดเป็นสสพรรคที่บัญชีรายชื่อนิ่งที่สุดก็คือพรรคภูมิใจไทย ที่เสี่ยหนู นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคคุมโผเบ็ดเสร็จ ไม่มีแรงกระเพื่อมใดๆ ส่วนค่ายเพื่อไทยก็ไร้ปัญหา แบ่งซอยเป็นหลายบัญชี ไม่ได้แค่มีปาร์ตี้ลิสต์บัญชีเดียว เพื่อให้ทุกคนมีที่นั่งรองรับ ตามสูตรสำเร็จที่ใช้กันมาทุกยุคทุกสมัย ขณะที่พรรคก้าวไกลถึงมีผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อหลากหลายกลุ่ม ก็คุมสถานการณ์ในทีมอยู่หมัด แต่ที่ดูชุลมุนหนักกว่าใครคือพรรคประชาธิปัตย์ที่ผู้สมัครสสหญิงบัญชีรายชื่อกำลังนัวเนียแย่งขึ้นไปอยู่ในลำดับปลอดภัยกันฝุ่นตลบ คนที่ครั่นเนื้อครั่นตัวร้อนๆหนาวๆที่สุดคือหนูตัน จิตภาสกฤษดากร รองเลขาธิการพรรคมีแนวโน้มถูกข้ามหัวเขี่ยกระเด็น ไปอยู่ในลำดับเลข2หลัก ไร้หลักประกันจะได้กลับมาเป็นผู้แทน ถึงขั้นโพสต์เฟซบุ๊กระบายความน้อยเนื้อต่ำใจ อาจโบกมือลาไปอยู่พรรคอื่น ศึกนางพญาในค่ายประชาธิปัตย์ขับเคี่ยวแย่งที่นั่งกันมันหยดทั้งนางสาวจิตภัทรคุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์รุ่นลายคามในพรรค มาดามเดียวัฒนยาบุญนาค น้องใหม่กระเป๋าหนัก มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข สายตรงจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรค หรือรัชดาธนาดิเรก เด็กปั้นเสียต่อ เฉลิมชัยศรีอ่อน เลขาธิการพรรค บี้กันไม่มีใครยอมใคร หลักอาวุโสที่ประชาธิปัตย์ยึดมั่นเป็นหลักเกณฑ์วางตัวผู้สมัครแกว่งไปมา ลูกหม้อเก่าอย่างนางสาวจิตภัทรที่อยู่กับพรรคร่วม 13 ปี อาจถูกเด็กเส้นและพวกทุนหนา เบียดกระเด็นตกข้างทาง แม้เสี่ยต่อจะหลีกทางไม่ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อ แต่ก็ยังไม่สามารถเกลี่ยที่นั่งให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกพรรค ตามสถานการณ์ขาลงที่คนในค่ายประชาธิปัตย์ รู้กันอยู่เต็มอกหากใครไม่มีชื่อติด 10 ลำดับแรกของบัญชีปาร์ตี้ลิสต์ต้องทำใจอาจหลุดขบวนหาทางเข้าสภารอบหน้าไม่เจอ พรรคเก่าพรรคแก่สารวันเตี้ยลงเรื่อยๆอาจเหลือสสบัญชีรายชื่อไม่ถึง10คนจากเดิมตอนเลือกตั้งปี 2562 ยังได้สสปาร์ตี้ลิสต์ติดมือมาถึง19คนอาจออกอาการร่อแร่ไม่ต่างจากพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคที่กว่าจะเคลียร์โผผู้สมัครบัญชีรายชื่อลงล็อก ก็ต้องสลับอันดับเปลี่ยนชื่อไปมาหลายตลบ มีคนชอกช้ำหลายรายอย่างที่ลูกหม้อรุ่นแรกอย่างมาดามแหม่มนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคประกาศโชว์ความเป็นลูกผู้หญิงตัวจริง สละสิทธิ์เป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อหลีกทางให้คนรุ่นใหม่ในพรรคหลังโดนกำลังภายในขั้นสูงกระแทกหลุดจากลำดับเลขตัวเดียวหล่นตุ๊บไปอยู่ลำดับที่ 20 แทบจะหมดลุ้นกลับมาเป็นสส แต่ยังต้องโชว์สปิริตอยู่ช่วยพรรคในยามวิกฤตต่อไป ตกที่นั่งเดียวผู้กองนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าที่ทีมสสในสังกัดก็ถูกจับยัดอยู่ในโซนที่ไม่ปลอดภัย ทีมอำนาจเก่าข้างกายบิ๊กป้อมถูกบอนไซห้ามกลับมาใหญ่ ต่างกับกลุ่มอำนาจใหม่ที่ห้อมล้อมกรอกหูหัวหน้าพรรคได้ดิบได้ดี มีชื่อยืนอยู่ในลำดับหัวแถวรอแต่งตัวเป็นสสล่วงหน้า ตามการประเมินสสปาร์ตี้ลิสต์ค่ายพลังประชารัฐน่าจะมีไม่เกิน 7 ถึง 10 ที่นั่งฝากผีฝากไข้ได้แค่สสเขต จากกลุ่มบ้านใหญ่แต่สสบัญชีรายชื่อยังฝากความหวังลำบากเพราะชื่อบิ๊กป้อมไม่มีจุดขายมากเหมือนชื่อบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ สารพัดโพลที่ออกมาชื่อบิ๊กป้อมไม่ติดลำดับต้นๆในโพล ที่คนไทยเชียร์ให้เป็นนายกยิ่งล่าสุดเจอข่าวช็อกแม่ทัพเมืองปากน้ำชนสวัสดิ์อัศวเหมเสียชีวิตกระทันหันจากภาวะฮีทสโตรกกระทบพื้นที่สำคัญจังหวัดสมุทรปราการอ่อนยวบสะเทือนทั้งสสเขตและแต้มปาร์ตี้ลิสต์ในพื้นที่ แต้มพลังประชารัฐมีสิทธิ์ดิ่งฮวบลงไปอีกสองพรรคใหญ่พลังประชารัฐประชาธิปัตย์ฟุบยาวคืนใต้น้ำในพรรคกระเพื่อมแล้วกระเพื่อมอีกแกนนำทั้งสองพรรคเก็บทรงไม่อยู่เข้าช่วงชิงความอยู่รอดตะเกียกตะกายหนีตายมาอยู่ในพื้นที่ safe zone สะท้อนความจริงให้เห็นกันชัดๆตัวเลขของจริงกับตัวเลขปั่นกระแสตามหน้าสื่อต่างกันลิบลับแค่ไหน ก็เห็นทำท่าปากกาแต่ของจริงขาสั่นกันทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ